หนูน้อยปลื้มใจหลังพ่อไม่มีเงินซื้อเค้กให้ฉลองวันเกิดด้วยกล้วยและส้ม แน่นอนว่าในเรื่องของการฉลองวันเกิดนั้นต้องไม่พลาดการเป่าเค้กอย่างแน่นอน แต่สำหรับเรื่องราวดังกล่าวนี้เป็นเรื่องราวที่ถูกแชร์กันเป็นอย่างมากในอินโดนีเซีย เมื่อมีหนูน้อยที่มีนามว่าคาริสาวัยสามขวบที่ในวันเกิดของเขานั้นไม่ได้เป่าเทียนบนเค้กแต่อย่างใด แต่เป็นการเป่าเทียนที่อยู่บนกล้วยและส้ม ซึ่งแม้จะเป็นแค่กล้วยและส้มนั้น แต่หนูน้อยก็ไม่ได้เสียใจแต่อย่างใด พร้อมกับปรบมือร้องเพลงตามอย่างมีความสุข โดยคุณพ่ออย่างอับดุลมานั้นได้ส่งคลิปของน้องคาริสาในการฉลองวันเกิดนี้ ส่งไปให้กับทางสื่อแล้วโพสต์ข้อความว่า แอดมินครับ ผมขอคำอวยพรให้ลูกสาววัยสามขวบของผมหน่อย วันนี้เป็นวันเกิดของเธอ ผมไม่ได้ทำงานแล้ว ซึ่งหลังจากที่แอดมินได้โพสต์คลิปดังกล่าวลงไปแล้วนั้น ผู้คนต่างมากก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นอวยพรวันเกิดให้กับหนูน้อยกันมากมาย ไม่เพียงแต่เท่านั้นได้เรียกน้ำตาจากชาวเน็ตกันมากมาย จึงได้พากันถามหาที่อยู่และส่งของขวัญวันเกิดไปให้กับหนูน้อยกันอีกด้วย